สวัสดีท่านหิวแล้วมาหาอะไรกินแถวนี้หน่อยผมอยู่โซนราษฎร์บูรณะ แบงก์กสิกรสาขาใหญ่นะมาหาอะไรกินหน่อยอยากกินเตี๋ยวเรือ ผมอยู่ปากซอยราษฎร์บูรณะสามสิบสองทับสาม ถ้าไม่ต้องกลัวที่จอดรถมีด้านหลังเข้ามาในซอยเลยเนี่ย ด้านหลังร้านมีที่จอดรถใครอยากจะจอดข้างทางก็ตามใจนะหาก๋วยเตี๋ยวเรือกินหน่อย อยู่ที่เดียวกับร้านนวดนั่นแหละแต่วันนี้ไม่ได้มานวดนะเราเคยมาแล้วแต่วันนี้มาหาอะไรกินหิวตาม CHANAVEE มาเลย นะ คนเต็มร้านเลย พี่โอสวัสดีครับ ขออนุญาตเข้าไปข้างในนะพี่โอนะ ขออนุญาตติดไมค์หน่อยพี่โอ ขออนุญาตนะครับผม พี่โอ
ค่ะ
CHANAVEE อยู่ที่ร้านอะไรครับ
เอ่อ
ขอชื่อร้านหน่อย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ หมูตุ๋นราษฎร์บูรณะค่ะ
นี่คือชื่อร้านเราเลยก๋วยเตี๋ยวเรือหมูตุ๋นราษฎร์บูรณะเพราะเราอยู่ราษฎร์บูรณะ
ชื่อร้านเลยค่ะ ใช่ค่ะ
เยื้องเยื้องแบงก์กสิกร
ถูกค่ะ
ตอนเที่ยงมาทำรายการไม่ได้พนักงานแบงก์กินเยอะเหลือเกินเดี๋ยวโดน พี ดีพี
ค่ะ
เอ
จ้ะ
หลักๆเนี่ย เราขายอะไรกินอยู่ที่นี่
เอ่อหลักนี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
ไม่น่าถามเลยกลัวเกือบโดนพี่โอบอกแล้ว ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
ค่ะ
และมีเมนูพวกข้าวไหม
เอ่อมีข้าวขาหมูค่ะ และก็ข้าวหน้าหมูตุ๋นค่ะ
สูตรเบตง
สูตรเปตงค่ะ ข้าวขาหมูสูตรเปตงค่ะ
เดี๋ยวต้องจัดและที่สำคัญเราก็มีเครื่องดื่มด้วยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมพวกกาแฟชาอะไรที่มีไหม
ค่ะ ก็มีค่ะ
เบสิกแต่ข้างหน้าเราคืออะไรพี่โอดูหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
ไหน
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
บุก บุกเลยดูเลยมีอะไรในนี้ ว้าบ โอ้โห อะไรอะพี่อยู่ข้างล่าง
ในหม้อเราเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
บุกดูเลยนี่ผมจะบุก
ในนี้ พี่ก็จะตุ๋นหมูเอ่อร่วมไปด้วยค่ะ
ในนี้มีอะไรครับ
คือหมูตุ๋นของที่ร้านนะคะ
อ๋อ
จะเป็นกระดูกอ่อน
อ๋อคือกินได้ทั้งกระดูก
กินได้หมดเลยค่ะ
ไหนไหนตักขึ้นมาดูหน่อย เราได้รับการอนุญาตจากพี่โอนะครับไม่ได้อยู่มาแหกปากก็ตกหัวทิ่มนะไว้ก่อน
อันนี้ยังยังยังเปื่อยไม่ได้ที่นะคะ
นี่ยังไม่ได้ที่อีกแล้วเนี่ยอุ้ยแต่มันน่ากินมากเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้คือในโซนของก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
นะฮะมีมีชามไซส์ไหนมั่งพี่โอ
มีสามสิบเริ่มต้นที่ราคาสามสิบค่ะ ถึงห้าสิบค่ะ
เอ้าอย่างนี้สามสิบบาทก็กินได้แล้ว
ค่ะ
เฮ้ยทำไมขายถูกจังอะ ยังมีอยู่อีกเหรอ
ก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือต้องกินชามเล็กๆค่ะ ถึงจะอร่อย
อ๋อก็มีหลายไซส์ให้เลือก
ค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของร้านนะคะ จะมีชุดหม้อไฟ
อืมไหน
เอ่อชุดหม้อไฟ
เท่าไหร่ชุดนี้
ชุดนี้อยู่ที่ร้อยแปดสิบค่ะ
basic มากแล้วถ้าผมไม่มีเงินสดเนี่ยที่นี่เรามีสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code Mobile Banking ไหม
มีมี มีค่ะมีค่ะ
มีเหมือนกันอ่ะ
มีรับค่ะ รับค่ะ
และถ้าเกิดฝนตกแดดออกขี้เกียจออกจากบ้านเหมือนพนักงานในออฟฟิศผมอ่ะมีสั่งผ่านแอปอะไรได้บ้างพี่โอ
ได้ค่ะ มีสั่งผ่านแอปของโรบินฮูดของไลน์แมนแล้วก็ของแกร็บค่ะ
ค้นหาคำว่า
ก๋วยเตี๋ยวเรือ หมูตุ๋นราษฎร์บูรณะค่ะ
ท่านรอไรเดอร์วิ่งไปส่งหน้าบ้านท่านเลยนะครับในกรณีขี้เกียจออกฝนตกแดดออกนั่นเองแต่
ค่ะ
หลักสำคัญขาหมูอะไรอยู่ตรงไหนพี่
ขาหมูกำลังตุ๋นอยู่ที่เตาค่ะ
ขออนุญาตบุกครัวเลยได้ป่ะ
บุกได้เลยค่ะ
ตามพี่โอไปในครัว
เชิญค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะเราได้รับการอนุญาตแล้วนะอย่าบอกนะหม้อนี้
ค่ะ หม้อนี้ค่ะ
นะขอขอเช็คหน่อยพี่
ได้ค่ะ
ท่านดู
เข้ามาดูเลยค่ะกำลังตุ๋นนะคะ
โอ้โหรอนพี่ขอตักดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ อันนี้หมูขาหมูตุ๋นสูตรเบตงนะคะ เป็นหมูตุ๋นนะคะ ไม่ใช่ขาหมูพะโล้
เป็นหมูตุ๋น
ค่ะ เป็นหมูตุ๋นค่ะ ไม่ใช่ขาหมูพะโล้
สูตรของเราเลยใช่ไหมไม่ต้องบอกสูตรแต่
ค่ะสูตรสูตรสูตรของทางใต้ค่ะ โดยตรงเลยค่ะ
เลิศมากอ่ะท่านไม่ต้องน้ำลายไหลอยากกินมาเองนะครับโคตรโชคดีอ่ะเนี่ยมาดูกระบวนการทำเราไม่ได้อะไรเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือที่จอดรถเรามีหลังร้านใช่ไหมครับแล้วก็
จอดรถเข้าหลังร้านเลยค่ะ เข้าซอยด้านข้างของร้านนะคะ ที่จอดรถอยู่หลังร้านเลยค่ะ
และที่สำคัญนะฮะท่านอยากจะมานวดก็มานวดเนี่ยสยามนวดไทยมาศาสตร์ที่ผมมาทำรายการคราวที่แล้วอ่ะนะคือท่านไม่ต้องลองเดียวแล้วก็ฝากท้องหน้าร้านได้
ใช่ค่ะ อืม ได้ค่ะนวดเสร็จหิวก็ทานที่ร้านได้เลยค่ะ
นะ <laughs> ถามไม่จริงเหอะคือคิดยังไงมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวกับขาหมูเบตงเราเนี่ย
ส่วนมากส่วนตัวเวลาไปทานอะไรมาอร่อยก็จะเอาวันนั้นมาขายค่ะ
หมายถึงพี่โออ่ะไปกินมาแล้วแล้วมันอร่อย
ใช่ อร่อยค่ะ
ก็เลยเอามาทำธุรกิจเราเลย
ใช่ค่ะ
แล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็ดีนะคะ ตอนเปิดนี้แบบดีมากเลย ตอนนี้อาจจะแบบช่วงปีใหม่ แบงค์พนักงานก็อาจจะหยุดเยอะหน่อย
อ๋อแต่ไงอ่ะเด็กกสิกรมากินแน่นอน
ก็จะดูเงียบๆใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบงก์กสิกรค่ะ
แล้วปกติร้านเราเปิดปิดกี่โมง
ก็เปิดเก้าโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะ
อ๋อเก้าโมงสี่โมงเย็นก็สามารถเข้ามารับประทานได้เลย
ใช่
มีเบอร์มือถือไหมเผื่อคนติดต่อแบบไปทำงานนอกให้เขาหน่อยอะไรเงี้ยขอเบอร์มือถือหน่อยพี่
ค่ะ เบอร์ของโอนะคะ ศูนย์หกห้า เก้าสองห้า เก้าหนึ่งสี่สี่ ค่ะ
นะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งร้านดีๆของโซนราษฎร์บูรณะ
ค่ะ
มาฝากท้องกันได้ที่จอดรถมีที่นั่งท่านไม่ต้องกลัวท่านมายี่สิบคนท่านก็นั่งได้เพราะโต๊ะเขาเยอะจริงๆ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
นะฮะยังไงผมก็ขอให้กิจการ
แล้วก็บรรยากาศแบบบ้านๆค่ะ บรรยากาศแบบ
ไงขอให้กิจการของพี่โอเฮงๆปังๆนะ
ร่มรื่น ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
คือผมบอกเลยว่ามันก็มีเมนูหลากหลายเครื่องดื่มมากมายบรรยากาศร่มรื่นเนี่ยเคียงคู่กับธรรมชาติไป
ค่ะ ใช่
นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยกับร้านอะไรนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูตุ๋นราษฎร์บูรณะค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของโซนตรงนี้นั่นเองฝากไว้ด้วยนะ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับพี่โอจบอยู่ที่ร้าน
ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูตุ๋นราษฎร์บูรณะค่ะ
มีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเชิญแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอร้านเด็ดๆดีๆลับๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันนึกออกสิครับผมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
โอ้พี่โอแล้วดูเดี๋ยวมันก็เดือดปุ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 ดเลย
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
โอ้โห
ตุ๋นหมูอยู่ตุ๋น
ผมชอบอะที่เนี่ย ผมชอบอย่างหนึ่งคือมันมีทั้งที่จอดรถด้านหลังใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยอะไรเต็มหมดเต็มร้านเลย เลิศเลิศเลิศ